ไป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 โรงพัก
ไหนวะ ซูมได้แค่นี้ไป ตุ่ม เย้
กันได้ไหม
รู้เลยครับ มาแล้วครับ อันนี้กบอะไรพี่
เบิร์นสีดำ
เบิร์นสีดำ ของชอบชะโดครับ
มันเข้าเลยนะ
ชะโด
ค่อน
<laughs>
กัดแล้วเหรอ ลงไปข้างในไหม
มานี่ก่อนมานี่ก่อน เฮ้ยเรียบร้อยแดกงัดงัดงัดปั๊บเรียบร้อยได้ตัวมาแล้วครับ เบิร์นเป็นปะสีดำนะครับ โอ้
เหี้ยชนป๊อกไอสัตว์ปล่อยดีกว่า
นักกอล์ฟจะบอกว่าปลาช่อนมันหายากเอา เห็บกบไปก่อนนะครับ
เห็บกบไอ้เหี้ย เบิร์นครับเบิร์นเป็นป้าสีดำ
เบิร์นป้าสีดำ
ยอดอยู่แล้ว ปล่อยนะปล่อย
ปล่อยปล่อย
ไม่ได้เอาครีมมาด้วย
มันชัดไหมที่เองถ่าย เองก็กดตัวนี้ด้วยนะเว้ย
ดู
เหี้ยตัวเท่ากระดอลิงไอสัตว์ ปล่อยนะครับ ป้องปล่อยดีๆไม่ได้อะเหี้ยเดี๋ยวงูกัดมันในคลิปกลัว
กัดใช่ไหมเมื่อกี้ เห็น
อยากกินตกไม่ได้ตก
ไงวะ ตะกล้องหาไม่เจอ <laughs> เอาถึงฝั่งแล้ว ได้ตัวมาแล้วนะครับ <laughs> กระชากมาลอยหลุดเลยครับ
เจนครับ
เขากบ
แหวน
เห็บกบ
เบิร์นเป็นป่ะสีชมพู สีชมพูครับ ชื่อแว้นปลากับแว้นโอ้ ฝนเพิ่งตกนะครับน่าจะบันเทิง
ไหนวะ
เสียประมาณ
หาไม่เจอดำเมี่ยมเลย
ตกได้แล้วก็ปล่อยต่อ
งูกัดนะมึงไอ้เหี้ยมึงเห็นในคลิปไปเหี้ยพุ่งมาอย่างกับจรวดเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยปลาพุ่งอยู่ตลอด ไป กลับบ้านแล้ว พอแล้ว2 ตัวพอแล้วครับ